สวัสดีครับ ทิดม่องครับ ฮ้อนเนาะมื้อนี้ มื้อนี้เป็นวันจันทร์ที่ 6 เดือนมิถุนายน 2565 เนาะครับ โอ้ย สิตัดผมใหม่เด้อบัดนี้เด้อ หัวกะล้าน หนวดกะยาว <laughs> เอ้ย เด็กน้อยใกล้สิเลิกโรงเรียนล่ะ เดี๋ยวสิไปรับเด็กน้อยก่อน อยู่โรงเรียน อีไอกับนางเย็น แล้วก็นางเจน สามคน โอ้ย สิบ่าย 2 ล่ะ แค่นี้ล่ะ บ๊ายบาย